มันมีกรณีตำรวจ บุกไปอุ้ม นักเรียนคนหนึ่ง ออกจากโรงเรียนที่ชื่อว่าบัวเชษฐ์วิทยาจังหวัดสุรินทร์
ค่ะ
เพื่อที่จะไปดำเนินคดีแล้วก็เข้าสู่กระบวนการส่ง ออกนอกประเทศว่ากันนั้นเถอะ
อือฮึ
มันเป็นเรื่องที่กำลังเป็นประเด็นทอกเดอะทาวนะ
หลายคนบอกหดหู่
มันต้องพูดกันนะไอ้เส้นแบ่งมันต้องแบ่งกันให้ดีระหว่างความเป็นชาตินิยมกับมนุษยธรรมเรื่องของเรื่องนะ ตำรวจสภ.อะไรนะส
โรงพักบัวเชษฐ์ค่ะ
ภ.บัวเชษฐ์ เรื่องของเรื่องนะมีอยู่วันหนึ่งเร็วๆเนี้ย ตำรวจจากสภ.บัวเชษฐ์ ก็เข้าไปในโรงเรียนบัวเชษฐ์วิทยาที่สุรินทร์
หลังเคารพธงชาติเลย
หลังเคารพธงชาติแล้วไปนำตัว
อือฮึ
เด็กนักเรียนวัย13ออกมาคนหนึ่ง เด็กคนนั้น ชื่อเด็กชายอะไรนะเด็กชายตงเฮง
ตรงเฮงค่ะ
ครูก็ถามว่าจะนำตัวเด็กออกไปทำไมมีเรื่องอะไรกัน ตำรวจสภ.บัวเชษฐ์ก็บอกว่าตำรวจบัวเชษฐ์ก็บอกว่า มีคนไปแจ้งความมีคนไปร้
อืม
องว่าเด็กนักเรียนคนนี้เป็นเด็กเขมร
ค่ะ
แม่ของเด็กคนนี้ก็เป็น สาวเขมรลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายดังนั้น ขอให้ตำรวจจับส่งกลับประเทศเขมร
อืม
ทั้งแม่และเด็กชายตงเฮงอายุ13ปี
ค่ะ
มันก็เกิดความอลหม่านกันทั้งโรงเรียนสิครับ ไปดูช็อตดังต่อไปนี้ก็สะเทือนใจกันพอสมควรนะเชิญฮะ
มันจะต้องเดินก้าวไปข้างหน้าแล้ว แต่อันนี้ก็เป็นเงินที่โรงเรียนช่วยกันระดมมามอบให้หนู เก็บไว้
อืม
เด็กชายตงเฮงอายุ13คนนี้
ค่ะ
ก็เป็นเด็กเขมรจริงๆแม่ก็เป็นแม่เขมรจริงๆ
ค่ะ
แม่ก็ลักลอบเข้าเมืองจริงๆแม่ลักลอบเข้าเมืองตอนเด็กชายตงเฮงอายุแค่3ขวบ
ยังเล็กอยู่เลย
ยังเล็กอยู่เลย
เข้ามาทางช่องทางธรรมชาติค่ะ
ในเวลาต่อมาแม่ของตงเฮงก็ไปได้สามีใหม่เป็นคนไทย
อืม อืม
สรุปก็คือเด็กชายตงเฮงเนี่ยก็จะได้พ่อเลี้ยงเป็นคนไทยนั่นแหละ
ค่ะ
ใช้ชีวิตเติบโตอยู่ในเขตประเทศไทยจนกระทั่งอายุ13วันนี้ตงเฮงเนี่ย พูดเขมรไม่ได้หรอก
พูดไม่ได้อ่านไม่ได้
พูดไม่ได้อ่านไม่ได้
ใช่ค่ะ
และบังเอิญเนี่ยตรงเฮงเป็นเด็กเรียนเก่งเด็กเกรด4อะ
อืมเรียนเก่ง
เรียนเก่งเกรด4เป็นเด็กดีมีความสามารถ
เห็นว่าน้องมีความสามารถด้านดนตรีกีฬาวิชาการพี่ดนัย
พิเศษ หลายอย่า งทีเดียวก็เป็นที่รักใคร่ของพี่เพื่อนน้องในโรงเรียนแล้วก็ครูบาอาจารย์ด้วย
อืม ค่ะ
อยู่ๆมีคนสะกิดตำรวจให้ไปจับ มันก็สะเทือนใจพอสมควรเด็กมันไม่รู้เรื่อง
อืม
เด็ก ถูกอุ้มข้ามเข้ามาตั้งแต่ตอน3 ขวบวันนี้อายุ13 ขวบ
13 ก็อยู่เมืองไทย10 ปีไง
ก็กลายเป็นเด็กไทยไปแล้วล่ะพูดกันตรงๆนะก็กลายเป็นเด็กไทยไปแล้วล่ะ
ค่ะ
แต่อยู่ๆก็ มีคนสะกิดให้ไปจับ ตามกฎหมาย ก็ต้องส่งตัวกลับประเทศเขมรที่คราวนี้จะกลับไปไหนล่ะ
อืม
รกรากทางฝั่งเขมรมันสลายไปหมดแล้วไง
อืมแล้วเขามาตั้งรกรากอยู่ที่นี่แทนไงคะ
ถูกต้องถูกต้องมันก็เป็นประเด็นที่พูดกันอยู่เยอะเข้าใจว่าคนที่ไปสะกิดให้ตำรวจจับแม่ลูกคู่นี้
ค่ะ
ก็อย่างที่รู้กันขนาดนี้กระแสรักชาติมันรุนแรงเหลือเกิน เห็นเขมรไม่ได้ จะมีปฏิกิริยาทันที ผมเข้าใจว่าคนที่ไปสะกิดตำรวจจับเนี่ยต้องรู้จักครอบครัวนี้เป็นอย่างดี
ใช่ค่ะ
แต่ด้วยอารมณ์รักชาติไปสะกิดตำรวจจับเลยไปลักลอบเข้าเมือง
อืม
กลับออกไป
ใช่
มีเชื้อเขมรรับไม่ได้เอาว่ากันไป
คือมันได้จังหวะช่วงนี้พอดีอะ
แต่มันก็มีเรื่องในทางมนุษยธรรมที่มันต้องคำนึงถึงเหมือนกันนะเส้นแบ่งระหว่างชาตินิยมกับมนุษยธรรมมันอยู่ตรงไหน
อืม
แล้วประเด็นมาเอิญเนี่ยเมื่อปีที่แล้วเนี่ยรัฐบาลประเทศไทยเนี่ยไปยอมรับ ข้อตกลงภายใต้อนุสัญญาระหว่างประเทศฉบับหนึ่ง เป็นอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็ก
ค่ะ
ข้อตกลงภายใต้อนุสัญญาระหว่างประเทศฉบับนี้เขาระบุว่า เด็กผู้ลี้ภัยและเด็กผู้แสวงหาที่พักพิง ควรได้รับการปกป้องสิทธิ์
อืม
ในการที่จะมีชีวิตอยู่ในประเทศใดประเทศหนึ่ง
ต้องได้รับการคุ้มครอง
ถ้าว่ากันตามนี้
โดยไม่เลือกปฏิบัติ
แม้เป็นเด็กเขมร
ค่ะ
ตามอนุสัญญาตามข้อตกลงก็ต้องอยู่ในประเทศไทยได้เรียนหนังสือในประเทศไทยได้มีชีวิตอยู่ในประเทศไทยได้เพียงแค่ไม่ได้ สัญชาติไทยเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
ก็ไม่รู้สิเรื่องนี้เอาละครับเราจะไปกันที่
อะ หาคนคุยดีกว่าค่ะ
เราไปที่
คุณชนินทร์ รุ่งธนเกียรตินะคะเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะ
ซึ่งได้รับมอบหมายจากคุณภูมิธรรมรักษาการนายกนะ
ค่ะอยู่ในสายแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณชนินครับ
ครับสวัสดีครับพี่ดนัยสวัสดีคุณปวีณาครับผมชนินครับ
ค่ะ
ครับคุณชนิน ท่านรักษาการนายกท่านภูมิธรรมมอบหมายให้คุณชนินไปตามเรื่องของเด็กชายตรงเฮงนะครับแล้วตอนนี้เด็กชายตรงเฮงถูกนำตัวไปอยู่ที่ไหนอย่างไรครับ
ครับผมณปัจจุบันนะครับจริงๆก็คือตั้งแต่เมื่อวาน
ค่ะ
ทางตัวน้องเองแล้วก็คุณแม่ได้พักอยู่ด้วยกันครับที่ศูนย์เด็กที่จังหวัดสุรินทร์ครับภายใต้การดูแลของพม.
ก็เรียนตรงๆว่าตัวน้องเองนะครับยังเป็นเยาวชนอยู่แล้วก็ ไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องมีการผลักดันออกนอกพื้นที่นะครับตามอนุสัญญาที่ทางคุณดนัยได้พูดถึงเมื่อสักครู่เราก็จำเป็นจะต้องให้น้องได้อยู่ต่อเพื่อได้เรียนต่อดังนั้นตัวน้องเองก็จะสามารถอยู่อาศัยได้ในศูนย์เด็กครับแต่ปัจจุบันก็คือเราให้การช่วยเหลือทางคุณแม่นะครับ
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งเข้าเมืองมาอย่างผิดกฎหมายที่จำเป็นจะต้องมีการผลักดันออกทางตม.
ครับ
ให้ได้อยู่กับทางลูกก่อนในวันที่ผ่านมาครับเพื่อจะได้พูดคุยกันต่อในวันนี้ครับ
ครับ ครับ ครับครับ โอเคคุณชนิน หมายความว่ามันต้องแยกเป็นสองประเด็นประเด็นแม่ก็ประเด็นหนึ่งประเด็นลูกก็ประเด็นหนึ่งประเด็นลูกคือเด็กชายตงเฮงอายุ13เนี่ยถ้าว่ากันตามอนุสัญญาระหว่างประเทศเนี่ย ที่ต้องให้คุ้มครองเด็กเนี่ย ตงเฮงก็สามารถที่จะ มีชีวิตอยู่ในประเทศไทยต่อไปได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับยังสามารถอยู่ต่อได้แล้วก็ตัวน้องเองเนี่ยก็มีการลงทะเบียนกับทางกระทรวงศึกษามีเลขประจำตัวที่ขึ้นต้นด้วยตัว G นะครับก็คือเป็นการบอกว่าเป็นเด็กที่ไม่ได้มีสัญชาติไทยแล้วก็ยังอยู่ในระบบการศึกษาของประเทศไทยครับ
ครับครับ ทีนี้ไม่ได้สัญชาติไทยแต่สามารถอยู่ในประเทศไทย ได้ตลอดไปหรือเปล่าครับหรืออย่างไรครับตรงนี้ครับหรือว่าเฉพาะ ช่วงที่เรียนหนังสือเท่านั้นเองครับ
ครับก็อยู่ในช่วงที่ ยังมีการเรียนการศึกษาอยู่ครับเป็นอนุสัญญาที่เรา เหมือนเป็นภาคีร่วมกันกับนานาชาตินะครับแต่ก็คือกระบวนการระหว่างนี้ครับหาก
โอเค
จบเรื่องการศึกษาไปน้องอยากจะเป็นแรงงานอยากจะทำงานเลยไงครับก็จะต้องมีกระบวนการอื่นๆต่อเพื่อให้สามารถอยู่ต่อในประเทศได้ครับ
อ๋อครับแต่ส่วนของแม่ก็ต้องแยกพิจารณาเป็นอีกประเด็นหนึ่งแม่เนี่ยในหลักการเบื้องต้นตามหลักกฎหมายเบื้องต้นจะต้องผลักดันออกนอกประเทศส่งกลับประเทศใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับก็เข้าข่ายเป็นผู้ที่เข้าเมืองมาอย่างไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับหากมีการตรวจพบก็จะต้องผลักดันออกนอกประเทศครับ
ทีนี้ไปแยกแม่แยกลูกเขาเนี่ยมันจะมีปัญหาไหมเนี่ย
อืม ค่ะ
ใช่ครับอันนี้ก็คือเป็นข้อพิจารณาที่เรา ช่วยให้การช่วยเหลือกันเมื่อวานนะครับเพราะว่าพอสื่อสารไปในลักษณะนี้ตัวน้องเองเขาก็ พูดตรงๆนะครับว่าหากแม่เขาจะต้องออกนอกประเทศเขาก็ยินดีที่จะต้องออกไปกับแม่ด้วย
ครับ
ซึ่งก็อาจจะเป็นความไม่สบายใจของผู้ปฏิบัติหน้าที่เองแล้วก็พี่น้องประชาชนที่ให้ความกังวลมานะครับก็เลยหา
ครับ
ข้อสรุปร่วมกันว่าด้วยบรรยากาศเมื่อวานเนี่ยมันอาจจะทั้งกดดันเองทั้งตกใจเองอะไรเงี้ยครับก็เลยขอให้ทางพม.ช่วยเหลือแล้วก็แจ้งกับทางตม.ด้วยข้อระเบียบของทางตม.นะครับเขาสามารถ
ค่ะ
ผ่อนผันให้มีการคุมตัวอยู่ในพื้นที่ใดก็ได้ไปก่อนดังนั้นเนี่ยก็เลยขอให้มีการคุมตัวอยู่ที่ศูนย์เด็กที่จังหวัดสุรินทร์ไปก่อนก็คือทางคุณแม่ยังผิดกฎหมายนะครับแล้ว
อืม
ครับ
ก็ให้คุมตัวอยู่ในศูนย์เด็กไปก่อนเพื่อที่วันนี้เนี่ยครับทางสหวิชาชีพจะได้มีการเข้าไปพูดคุยกับทางครอบครัวอีกสักครั้งหนึ่งครับว่า
ครับ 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 ครับ
จะดำเนินการต่อไปยังไงดีครับ
ครับ ผมก็จะว่าประเด็นจะอยู่ที่แม่นะครับ กฎหมายของประเทศไทยพอจะมีช่องทางในการให้อยู่ต่อได้ไหมครับ
ถ้าอยู่ต่อได้ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับก็คือเป็นการผ่อนผันให้เป็นการคุมตัวไปก่อนแต่ ถ้าจะให้ถูกต้องจริงๆอะครับก็จะต้องมีการผลักดันออกนอกพื้นที่และให้ทางคุณแม่เนี่ยเขาไปทำเอกสารให้ถูกต้องแล้วก็ทำเอกสารขอเข้ามาทำงานในประเทศไทย
อ๋อ
ซึ่งตามกระบวนการทำได้ครับไม่ได้ลำบากอะไรแต่แค่จะต้องมีขั้นตอนที่เขาจะต้องกลับไปที่ประเทศเขาก่อนครับ
อืม
ครับ
คือกลับไปทำเอกสารก่อน
แต่ความยากน่าจะอยู่ที่ภูมิลำเนาเดิมทางฝั่งเขมรของเขาเนี่ย มันอาจจะมีปัญหาเรื่องครอบครัวมันสลายไปหมดแล้วมั้ง ถ้ากลับ
ใช่ครับ
ไปนับหนึ่งใหม่ไปทำหลักฐานประจำตัวใหม่อะไรต่อมีอะไร ในทางปฏิบัติมันอาจจะมีข้อจำกัดเยอะมั้งไม่แน่ใจนะไม่แน่ใจ
ใช่ครับก็ให้การยืนยันนะครับว่าในส่วนของเจ้าหน้าที่รัฐนะครับเราก็จะต้องทำตามระเบียบที่มีอยู่ซึ่ง เรื่องสิทธิมนุษยชนเนี่ยเราก็ให้ความคำนึงถึงมาโดยตลอดนะครับช่วงอาทิตย์2อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการผ่อนคลายโดยมติครม.เรื่องให้แรงงานต่างชาติเนี่ยครับที่อาจจะอายุใบ อนุญาตต่างๆหรืออายุพาสปอร์ตขาดอายุแต่ไม่สามารถกลับไปทำเอกสารที่ประเทศเขาได้นะครับให้เขาสามารถอยู่ในประเทศไทยต่อได้ก่อนอีก1ปี
ครับ
อันนี้ก็เป็นกลไกที่เราช่วยเหลือแรงงานที่เข้ามาอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับแต่เคสกรณีคุณแม่เนี่ยมันเป็นปัญหาตรงที่เขาเป็นการลักลอบเข้ามาอย่างไม่ถูกต้องจริงๆ
ครับ ครับ
อืม
ก็เลยทำให้อาจจะลำบากในเรื่องของการดำเนินการให้ถูกต้องนิดนึงครับ
ครับ ยังนึกไม่ออกใช่ไหมครับว่ามีช่องว่าง ของกฎหมายอะไรอย่างไรที่สามารถมาช่วยให้แม่อยู่ได้ยังนึกไม่ออกเลยใช่ไหมตอนนี้
ผมเรียนตรงๆช่องว่างเดียวก็คือการที่ผ่อนผันไม่ให้ตม.ผลักดันออกก็คือให้เป็นการ คุมตัวอยู่ในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งไปก่อนเพราะว่าทางตัวคุณแม่เองก็ไม่ได้มีเจตนาจะหลบหนีแล้วก็ไม่ได้มีการก่อความเสียหายให้กับประเทศนะครับ
ค่ะ อืม
ดังนั้นมันก็ใช้ช่องว่างในการผ่อนผันตรงนี้ไปได้แต่ผม ว่าในเชิงระเบียบมันก็ต้องให้ความชัดเจนนะครับมันคงไม่ใช่การผ่อนผันไปเรื่อยๆก็คงจะต้องมีการพูดคุยแนวทางกันว่าผ่อนผันไปเพื่อให้ดำเนินการเรื่องใดในเวลาใดอะไรเงี้ยครับ ก็ต้องมีการพูดคุยกันในวันนี้ว่าคุณแม่กับทางน้องเขาจะตัดสินใจยังไงครับ
ครับ ครับครับเข้าใจว่าจุดเริ่มต้นมาจากมีคนไปร้องไปสะกิดตำรวจให้จับใช่ไหมครับจุดเริ่มต้นมาจากตรงนั้น
ถูกต้องครับมีการแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเองเนี่ยเขาก็ไม่คุมตัวก็ไม่ได้อีกเพราะว่าเขาก็จะโดนละเว้นปฏิบัติหน้าที่เพราะมี
ใช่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 
อืม
ผู้แจ้งแล้วใช่ครับ
อันนี้เข้าใจอันนี้เข้าใจแล้วทีนี้คนแจ้งก็เป็นคนใน พื้นที่เดียวกันกับครอบครัวนี้ใช่ไหมครับ
ได้รับรายงานอย่างนั้นครับแต่ขอไม่ลงรายละเอียดดีกว่าครับเดี๋ยวจะสร้างความปัญหาครับ
อ๋อได้ เพราะช่วงนี้กระแสชาตินิยมมันขึ้นสูงนะเห็นเขมรไม่ได้ตอนนี้เห็นเขมร
ค่ะ เป็นเรื่อง
เป็นมีเรื่องแหมมันก็หวาดเสียวเหมือนกันเอาละครับขอบคุณมากครับคุณชนินฮะ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับยินดีครับครับผมครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณชนินทร์รุ่งธนเกียรตินะคะเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะ
สวัสดีครับ
เรื่องนี้
ยังไงดี
สังคมควรตกผลึกอย่างไรดี
อืม
แต่ครูโรงเรียนบัวเชษคนที่มาเปิดเรื่องนี้ก็พูดไว้ดีนะ
ค่ะ
ครูบอกว่าอยากให้สังคมไทยเนี่ยตั้งสติกันนิดหนึ่ง
อืม
อย่าล่าแม่มด
อืม
อย่าเห็นใครที่มีเชื้อเขมรเป็นศัตรูไปเสียทั้งหมด
ค่ะ
แยกแยะนิดหนึ่งตั้งสติกันนิดหนึ่ง
แต่ครูก็พยายามช่วยเต็มที่เลยเมื่อวานไม่ทอดทิ้งค่ะ
นะโอเค